กระแสฟุตซอลมาแรงเหลือเกินนะครับ หลังจากที่แฟนฟุตซอลครับไปต่อแถวซื้อตั๋วเข้าชมเกมรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับอิหร่าน ในช่วงค่ำวันนี้ครับ 28 เมษายนแบบคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ เชื่อว่าเกมนี้ครับรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะย้ายจากสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากไปแข่งขันที่บางกอกอารีนาจะอัดแน่นไปด้วยแฟนฟุตซอลชาวไทยชนิดที่นักเตะทุกคนจะได้ขวัญกำลังใจเพียบเลยนะครับ ซึ่งนอกจากแฟนบอลแล้วนะครับ บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีการอัดฉีดเงิน หากได้แชมป์รับไปเลย 3 ล้านบาทนะครับ ขณะที่คุณสุทินบัวตูม ผู้จัดการทีมก็ยังอัดเม็ดเงินนะครับ หากคว้าแชมป์ก็จะมีเงินอัดฉีดอีกเพียบครับ หลังจากที่อัดฉีดก่อนหน้านี้มา 2 ล้านบาทแล้วนะครับ นอกจากนี้ทางก้องห้วยไร่นะครับ รวมไปถึงบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องกับฟุตซอลนะครับ